Neta X ล็อตสุดท้ายของปี ราคาเหลือ 450,000ทุกท่านฟังไม่ผิด 450,000ได้รถอเนกประสงค์เลย เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูการลดราคา วันนี้จะพามาดู Neta X นะครับมีคำประกาศออกมานะฮะโปรโมชั่นจัดเซลล์ภายในกลุ่ม ราคาถูกเหลือเชื่อเป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับทางด้านของ Neta X นะครับตอนนี้มีการโฆษณานะครับใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้เป็น Official ต้องได้บอกงี้นะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเซลล์ของโชว์รูมต่างๆนะฮะออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับ Neta X นะฮะ Neta X ราคาณปัจจุบันที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ ราคาเพียงแค่ 450,000 บาทเท่านั้น โอ้โห คุณพระนะฮะ 450,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัว Neta X นะครับ แต่ตัวที่เขาแจ้งตรงนี้คือตัว Comfort ตัว Comfort หมายความว่าตัวเริ่มต้นนะครับ ระยะการวิ่งอยู่ที่ 401 กิโลเมตรต่อการชาร์จ เป็นไงฮะทุกท่านนะฮะ โหดไหมล่ะฮะ 450,000ได้รถ BSUV นะครับ แต่ BSUV ของ Neta X ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ว่าเป็นรถ BSUV ที่มีไซส์นะฮะเทียบกับ CSUV ได้เลยนะครับ หมายความว่าด้วย segment เป็นขนาดกลางๆนะครับ แต่ขนาดจริงเนี่ยโอ้โห ใหญ่มากมโหฬารและเป็นรถ EV ซะด้วยเพื่อนสมาชิกครับ แต่เพื่อนสมาชิกก่อนจะซื้อนะฮะศึกษาก่อนนะฮะอันนี้ขออนุญาตย้ำแบบนี้นะครับ พามาดูโปรนะฮะให้เกิดความตื่นเต้นไม่ใช่ว่าดูโปรเสร็จไปซื้อเลยนะครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับ ว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเขาลดเยอะมากๆนะครับ เป็นยังไงทำไมเขาถึงลดขนาดนั้นนะครับมาดูของแจกของแถมนะฮะของแจกของแถมนี่เพียบเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ของแถมก็มีฟรีจดทะเบียนให้ด้วยนะครับ ฟรีพรบแล้วก็แถมฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะครับ ฟรีกรอบป้ายทะเบียนถ้าใครสนใจนะฮะผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็สมาชิกจำเป็นต้องเข้าไปหาในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนะฮะเขาเขียนว่าเป็นล็อตสุดท้ายของปีแล้ว ซึ่งผมขออนุญาตบอกแบบนี้นะฮะว่าเดาเอาแล้วกัน น่าจะเป็นล็อตท้ายๆแล้วของ Neta X นะครับโอ้โหแต่ราคานี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากได้นะฮะลองติดต่อ contact ไปดูนะครับ ราคา 450,000แต่เป็นเงินสดเท่านั้น โอ้โหโหดจริงๆว่าไหมครับขออนุญาตพาทุกท่านย้อนอดีตไปสักนิดละกันนะครับ เรื่องของ Neta X เนี่ยเคยทำให้ตลาดประเทศไทยเราแตกตื่นมาแล้วนะครับ เพราะว่า Neta X เนี่ยเปิดตัวในประเทศไทยเราตอนแรกก็จะไหมครับ ราคาถือว่าถูกเหลือเชื่อ อย่างที่แจ้งนะฮะรถ BSUV เนี่ยถ้าเราย้อนอดีตไปสักปี 2 ปีที่แล้วนะครับ ราคาต้องคุยกันแบบโอ้โหหลักล้านนะครับ เอาถูกสุดๆก็มาสัก 900,000 กว่า นี่คือ BSUV ในประเทศไทยเรานะครับ แต่ Neta X เนี่ยโอ้โหใหญ่กว่า BSUV ธรรมดานะครับ แต่แกขาย 700,000 กว่าบาท ในตอนเปิดตัวนะฮะ Neta X สร้างปรากฏการณ์เลยนะครับ ตัวเริ่มต้นตัว Comfort นะครับ อยู่ที่ 739,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับ อยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้น หมายความว่ารถ Neta นะครับ Neta X เนี่ยราคาไม่ข้าม 800,000 นะครับโอ้โห ราคาต้องบอกว่าถูกเหลือเชื่อเลยนะแล้วมาดูสเปคเบื้องต้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ทางด้านของรถ Neta X ตัว Comfort เนี่ย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว 450,000 ที่แจ้งมาสักครู่เนี่ย วิ่งได้อยู่ที่ 401 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ และส่วนตัวท็อปสูงสุดตัว Smart เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับคือต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าราคา 700,000 กว่าบาทณวันนั้นนะครับ Neta X เนี่ยโอ้โหทำตลาดแตกแตนมาแล้วนี่คือรถที่ราคาถูกเหลือเชื่อนะตอนนั้นนะครับแต่เพื่อนสมาชิกมาดูตอนนี้นะครับณตอนนี้ปีนี้นะครับปลายปี 2025 เนี่ยรถคันละ 700,000 บาทถือว่าแพงนะครับต้องใช้คำว่าอย่างนั้น เพราะว่าณปัจจุบันนะฮะรถ BSUV เนี่ยปรับราคาสู้กันอยู่ที่ราวๆ5-6 แสนบาทเท่านั้น เหลือเชื่อไหมฮะเพื่อนสมาชิกครับรถอเนกประสงค์ปกติเกือบล้านนะครับตอนนี้เล่นได้ 500,000 ก็เล่นได้ 600,000 ก็เล่นได้ ผมก็เลยขออนุญาตพาทุกท่านมาดูแล้วกันนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยรถอเนกประสงค์บ้านเรานะครับราคาถูกๆมีรุ่นไหนบ้างนะครับมาเริ่มต้นดูจากตัวแรกเลยนะครับเพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยก็คือ Suzuki Fronx นะครับเปิดตัวราคามา 689,000 บาทเท่านั้น รถ BSUV นะครับ 689,000 บาทเท่านั้น แต่เหลือเชื่อตรงที่ว่านะฮะพอเปิดตัวมาราคานี้หลายท่านบ่นแพงนะครับ ทั้งที่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะฮะมีรถอีกรุ่นหนึ่งเปิดเหมือนกันนะครับ ก็คือทางด้านของ Jaecoo 5 EV นะครับ Jaecoo 5 EV นี่โอ้โห ไม่รู้กระโผล่มาจากไหนนะฮะ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ราคานี้กระชากตลาดเลยนะครับ เพราะว่า Jaecoo 5 EV ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดนะครับอยู่ที่ 599,000 บาท ราคานี้แถมที่ชาร์จให้ซะด้วยนะครับ รถอเนกประสงค์คันละ 500,000 เพื่อนไหมครับ ตลาดนี่ช็อกไปตามๆกันเลยนะครับ รถคันละ 600,000 นี่กลายเป็นแพงไปเลยว่าอย่างนั้นมาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ BYD Atto 3 นะครับ ตอนนี้ราคาตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 699,900 บาทนะครับ รถ EV 100% นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยหลายๆโชว์รูมแถมที่ชาร์จให้ด้วยนะครับ ลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมนะ แต่จริงๆแล้วราคานี้เขาไม่ได้แถมที่ชาร์จนะครับ แต่ลองสอบถามโปรโมชั่น เพราะตอนนี้ทางด้านของ BYD เนี่ยโอ้โหโปรโมชั่นเยอะแบบสุดๆเลยนะครับแล้วมาดูรุ่นถัดมาเพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือ Chery V23 นะครับ Chery V23 เนี่ยราคาเปิดมาตัวเริ่มต้นนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 689,900 บาทเท่านั้น โอ้โห รถเปิดใหม่เพราะฉะนั้นครับ รถ EV 100%นะครับ ราคา 600,000 กว่าบาทตอนนี้สู้กันยับยับเลยนะครับ และ Chery V23 เนี่ย รูปร่างหน้าตาก็เท่นะฮะ สีเนี่ย โอ้โห ดูโดดเด่นแบบสุดๆเลยนะครับ เปิดราคามา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเอามาดูอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อเนกประสงค์นะฮะ อันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ Honda City ปรับราคาส่วนลดสูงสุด 70,000 บาทเลยนะครับทำให้ทางด้านของ City Turbo นะ เริ่มต้นราคาตัว S เพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับโหดเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับแล้วเพื่อนสมาชิกตอนนี้ถ้าอยากได้รถประมาณสัก 500,000 ถึง 600,000 บาทต้องบอกเลยนะครับโอ้โหราคาดีแบบสุดๆเลยนะครับแต่เนต้าเนี่ยลดเหลือ 450,000 ก็ต้องบอกว่าราคาลงน่าใจหายเหมือนกันนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าใครอยากเล่นรถเนต้านะฮะฟังแต่โปรโมชั่นอย่างเดียวไม่ได้นะต้องศึกษาก่อนนะครับแต่ถ้าใครรับได้ผมว่าราคาน่าสนใจนะ 450,000 ซื้อเงินสดขับทำมาหากินไปนะครับชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ 450,000 ถือว่าคุ้มเลยนะครับแต่บริการหลังการขายลองสอบถามด้านหน้าโชว์รูมหรือว่าลองหาดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเวลาพังมาจะซ่อมยังไงดูแลรถกันยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ